ยังอยู่และควรทำอะไรดี หัวข้อรู้จิต ตอนรู้สภาพจิต พุทธพจน์ หนึ่ง เมื่อจิตมีราคะก็รู้ว่าจิตมีราคะ เมื่อจิตปราศจากราคะก็รู้ว่าจิตปราศจากราคะ สอง เมื่อจิตมีโทสะก็รู้ว่าจิตมีโทสะ เมื่อจิตปราศจากโทสะ ก็รู้ว่าจิตปราศจากโทสะ สาม เมื่อจิตมีโมหะก็รู้ว่าจิตมีโมหะ เมื่อจิตปราศจากโมหะก็รู้ว่าจิตปราศจากโมหะ สี่ จิตหดหู่ก็รู้ว่าจิตหดหู่ เมื่อจิตฟุ้งซ่านก็รู้ว่าจิตฟุ้งซ่าน ห้า เมื่อจิตเป็นมหคตะก็รู้ว่าจิตเป็นมหคตะเมื่อจิตไม่เป็นมหคตะก็รู้ว่าจิตไม่เป็นมหคตะ หก เมื่อจิตมีจิตอื่นยิ่งกว่าก็รู้ว่าจิตมีจิตอื่นยิ่งกว่า เมื่อจิตไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่าก็รู้ว่าจิตไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่า เจ็ด เมื่อจิตเป็นสมาธิก็รู้ว่าจิตเป็นสมาธิ เมื่อจิตไม่เป็นสมาธิก็รู้ว่าจิตไม่เป็นสมาธิ แปด เมื่อจิตหลุดพ้นก็รู้ว่าจิตหลุดพ้น เมื่อจิตไม่หลุดพ้นก็รู้ว่าจิตไม่หลุดพ้น ข้อความจากมหาสติปัฏฐานสูตรจิตตานุปัสสนา ลงมือปฏิบัติ กายเป็นสิ่งที่รู้ตัวเองไม่ได้ ต้องมีจิตทำหน้าที่รู้ กายจึงปรากฏว่ามีอยู่ เมื่อจิตเป็นผู้รู้อะไรอะไรทั้งปวง จิตจึงเป็นที่ตั้งสำคัญของความรู้สึกในตัวตน จิตนั้นนอกจากจะทำหน้าที่รู้สรรพสิ่งแล้ว ยังรู้สภาวะของตัวเองได้ด้วย ว่ากำลังสว่างกำลังมืดหรือกำลังขมุกขมัวอย่างไร เมื่อรู้ว่ากำลังสว่างหรือมืดย่อมรู้ต่อไปได้อีกว่าเมื่อใดปราศจากกิเลสก็จะสว่าง เมื่อใดเจืออยู่ด้วยกิเลสก็จะมืด เราอาศัยสภาพของจิตที่แปรไปต่างๆนี้เอง เป็นเครื่องฝึกสติ รู้เห็นความไม่เที่ยงของจิต เพื่อถ่ายถอนอุปาทานสำคัญว่าจิตเป็นเรา มีเราเป็นอมตะอยู่กับจิต โดยเริ่มฝึกดังนี้ หนึ่ง รู้ว่าจิตมีหรือไม่มีราคะ ราคะคือความกำหนัด ความยินดีในกาม ความติดใจ หรือความย้อมใจติดอยู่ในวัตถุกาม ธรรมดาของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย จะไม่รู้สึกตัวเลยว่าจิตมีราคะ เมื่อเกิดราคะ ย่อมถูกดึงดูดให้ติดไว้กับวัตถุกาม โดยไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น ที่จะฝึกรู้สึกตัวว่าจิตมีราคะได้ ก็ต้องทำไว้ในใจก่อนว่าจิตมีราคะเป็นอย่างไร และตกลงกับตัวเองไว้ล่วงหน้าว่า จะดูขณะเกิดราคะเปื้อนจิต ทางมาของราคะมักเกิดจากการได้เห็นรูปลักษณ์ทางเพศอันต้องตาหรือยวนใจ การเห็นรูปแล้วรู้สึกถูกดึงดูดให้จดจ่อนั่นเอง คือจิตมีราคะ อีกทางมาหนึ่งคือผุดความคิดทางเพศขึ้นมา แล้วเรายินดีตรึกนึกต่อ กระทั่งเกิดอาการกระโจนเข้าไปว่ายวนในห้วงจินตนาการทางกามารมณ์ อาการนั้นเช่นกันที่จิตมีราคะ หากรู้สึกตัวในทันทีที่จิตมีราคะ ราคะจะถูกแทนที่ด้วยสติ เราจะเห็นทันทีว่าราคะหายไป เช่น ตาจะถอนจากอาการจดจ้องรูปภายนอก หรือใจจะถอยออกมาจากห้วงจินตนาการทางกามารมณ์ กลับเข้ามารู้สึกถึงความว่างจากราคะ ขณะแห่งการรู้ความว่างจากราคะนั่นเอง คือการรู้ว่าจิตปราศจากราคะ แต่หากสติเกิดไม่ทัน เพราะไม่ตั้งใจดักสังเกตไว้ล่วงหน้า ราคะที่มีในจิตจะเหมือนห้วงน้ำที่ลามเปียกไปถึงกาย และก่อให้เกิดอารมณ์ทางเพศที่เหนียวแน่น ตรงนั้นเกินกว่าสติธรรมดาจะยับยั้ง แต่หากเป็นผู้เคยเจริญสติเห็นกายโดยความเป็นของสกปรกมาก่อน หรือเป็นผู้มีสติตั้งมั่น ก็เท่ากับมีเครื่องมือถอนจิตออกจากกามได้ไม่ยากนัก สอง รู้ว่าจิตมีหรือไม่มีโทสะ โทสะคือความขัดเคือง ไม่ยินดีในสิ่งที่เข้ามากระทบกายใจ อยากผลักไสให้พ้นตัว หรืออยากกระแทกให้แตก หรืออยากทำลายให้สูญสิ้นไป ปกติเมื่อเกิดโทสะนั้น คนทั่วไปมักมีความยับยั้งชั่งใจอยู่ระดับหนึ่ง คือไม่พูดจาหรือลงไม้ลงมือประทุษร้ายใครทันที ความยับยั้งชั่งใจนั่นเอง ส่งผลให้เกิดสติรู้ตัวอย่างอ่อนๆ คือรู้ว่าขณะนี้จิตมีโทสะอยู่ แต่การรู้สึกตัวของคนธรรมดาว่ามีโทสะอยู่ในจิตนั้น เป็นไปด้วยอาการควบคุมตนเอง มิให้หลุดคำพูดหรือการกระทำที่เกินเลยออกไป หาใช่ความรู้สึกตัวแบบนักเจริญสติไม่ การรู้สึกตัวของนักเจริญสตินั้น ประกอบพร้อมด้วยความเข้าใจขั้นพื้นฐาน ว่ากายนี้ใจนี้ไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตน นอกจากนั้น ยังมีการฝึกสติเคยรู้กายและรู้ทุกข์มาก่อน กระทั่งเกิดสติติดตัวระดับหนึ่งแล้ว ฉะนั้น ในวูบแรกของการเกิดโทสะ จึงย่อมไม่ถลำไปอยู่กับความร้อนของโทสะเต็มที่ ความร้อนของโทสะจะเกิดขึ้นเพียงแผ่ว พอให้ระลึกได้ว่า ขณะนี้จิตมีโทสะอ่อนๆ เมื่อเกิดสติเท่าทันว่าขณะนี้จิตมีโทสะ โทสะย่อมปรากฏเป็นส่วนเกินเป็นของแปลกปลอมเป็นของอื่นเป็นของนอกจิต ความรู้เท่าทันเช่นนั้นย่อมทำให้สติเกิดขึ้น และกลับมารู้อยู่กับความเย็นอันออกมาจากจิตที่ผ่องแผ้วจากโทสะ เห็นโทสะเป็นเพียงภาวะร้อนไม่ต่างจากไฟ ไม่ใช่ตัวใครไม่ใช่ตัวตน แต่หากไม่เกิดสติเท่าทันว่าจิตมีโทสะ แม้นักเจริญสติก็พลาดพลั้งได้ปล่อยให้โทสะกำเริบลุกลามไปเป็นความร้อนทางกายและวาจาได้ ซึ่งถึงจะเกิดสติขึ้นในช่วงนั้น ก็คงไม่เห็นโทสะหายไปในทันที แต่เป็นไปได้ที่จะรู้สึกว่าแรงอัดหรือความเผาผลาญของโทสะ มีหนักบ้างเบาบ้างสลับกัน หากเฝ้ารู้เฝ้าดูสักระยะหนึ่ง จึงค่อยเห็นว่าโทสะระงับลง สาม รู้ว่าจิตมีหรือไม่มีโมหะ โมหะคือภาวะที่ทำให้จิตไม่รู้ความจริง ไม่ทราบว่าอะไรถูกอะไรผิด กล่าวโดยสรุปคือโมหะเปรียบเหมือนม่านหมอกห่อหุ้มคลุมจิตให้ขาดสติ ขาดความสามารถในการรู้ตามจริง มีแต่พระอรหันต์ที่จิตไม่ถูกเคลิบคลุมด้วยโมหะได้อีก ที่เหลือนอกจากนั้น ล้วนยังมีโมหะด้วยกันทั้งสิ้น ซึ่งก็มีทั้งโมหะระดับหยาบ เช่นเห็นกงจักรเป็นดอกบัว นึกว่าทำชั่วเป็นเรื่องน่ายกย่อง แล้วก็มีทั้งโมหะระดับละเอียด คือไม่รู้ว่ากายนี้เป็นทุกข์ใจนี้เป็นทุกข์ หาใช่ตัวตนอันน่ายึดมั่นไม่ การจะรู้ว่าจิตมีโมหะไม่ใช่เรื่องยากสำหรับนักเจริญสติ เพราะเมื่อสติแข็งแรงพอย่อมไม่ถูกโมหะหยาบๆครอบงำโดยง่าย เมื่อจิตโปร่งแล้วรู้กาย ก็ย่อมเห็นเหมือนกายโปร่งใส ดังนั้น ขณะใดกายปรากฏเป็นของทึบ ก็จะทราบว่า ต้นเหตุไม่ได้มาจากกายแต่เป็นเพราะจิตทึบด้วยโมหะต่างหาก นี่เรียกว่าเห็นโมหะผ่านทางความรู้สึกทางกาย ถ้าไม่มองผ่านกาย จะมองจากสภาพของจิตโดยตรงก็ได้ พอม่านหมอกโมหะเริ่มเคลื่อนมาปกคลุมจิต เราย่อมทราบชัดในทันทีก่อนจิตมืดมิดหมดทั้งดวง เหมือนกระจกใสอยู่ พอมีฝ้ามาเกาะก็เห็นง่ายและเช็ดล้างออกเสียทัน ซึ่งการเช็ดล้างทางจิตนั้นก็เพียงด้วยการรู้เท่าทัน ตัวรู้เท่าทันจะเหมือนสายลมเป่าเมฆหมอกให้สลายหายไปเอง โดยทั่วไป เราจะเริ่มรู้สึกถึงจิตจริงๆเมื่อโมหะสลายตัวไป คล้ายคนตื่นนอน ซึ่งนึกได้ว่าที่เพิ่งผ่านหายไปเป็นเพียงฝัน การตื่นขึ้นในความจริง คือรู้ว่ากายใจนี้ไม่มีบุคคลไม่มีหญิงชายไม่มีเราเขา มีแต่จิตที่ถูกกระตุ้นให้เกิดราคะโทสะโมหะไม่ขาดสายเท่านั้น พอราคะโทสะโมหะสลายไปแม้ชั่วครู่ ก็จะเป็นชั่วขณะที่จิตเห็นว่าตนเป็นเพียงผู้รู้ผู้ไร้รูปผู้เป็นอิสระ ผู้ไม่หลงยึดนิมิตแห่งรูปนามใดๆ สี่ รู้ว่าจิตหดหู่หรือฟุ้งซ่าน ความหดหู่คืออาการซึมทื่อหรือห่อเหี่ยวไม่ชื่นบาน มีความหยุดกับที่ชาเฉื่อยกับที่ อาการเหม่อลอยหรือขี้เกียจเคลื่อนไหวจัดเป็นความหดหู่อย่างอ่อน ส่วนความซึมเศร้าหมดอาลัยตายอยากสิ้นหวังในชีวิตนับเป็นความหดหู่ขนาดหนัก ความฟุ้งซ่านคืออาการที่จิตไม่สงบมีความพล่านไปซัดสายไป อาการคิดวกวนไม่เป็นเรื่องนับเป็นความฟุ้งซ่านอย่างอ่อน ส่วนความตื่นเต้นหรือเครียดจัด นับเป็นความฟุ้งซ่านขนาดหนัก ทั้งความหดหู่และความฟุ้งซ่านต่างเป็นสภาพจิตที่เอามาใช้การยาก และจับอะไรไม่ค่อยติด และภาวะหดหู่กับภาวะฟุ้งซ่าน ก็เป็นภาวะที่ลากจูงกันมา เช่นถ้าปล่อยใจเหม่อลอยหรือแช่จมกับอารมณ์เบื่อสักพัก จะเกิดความฟุ้งซ่านรำคาญใจ และพอฟุ้งซ่านรำคาญใจจนเหนื่อยก็กลับอ่อนเพลียเหนื่อยหน่ายไม่อยากคิดไม่อยากทำอะไร นอกจากจมอยู่กับความหดหู่ไปเรื่อยๆวนไปเวียนมาอยู่อย่างนี้ สำหรับผู้ที่ผ่านการเจริญสติมาจนมีกำลังพอใช้ พอนึกขึ้นได้ว่าจิตเริ่มซึมลงหรือกระเจิงไป ก็จะเกิดสติรู้สึกตัว สภาพแย่ๆจะถูกตัดตอนทันที กล่าวคือสติจะเปลี่ยนจิตจากหดหู่เป็นสดชื่นขึ้น หรือเปลี่ยนจากฟุ้งซ่านเป็นสงบระงับลง สามารถกลับมาเจริญสติต่อได้ แต่สำหรับผู้ที่กำลังสติยังอ่อน การจะมีสติรู้ทันความหดหู่หรือความฟุ้งซ่านเพื่อให้หลุดออกมานั้นคงยาก ถ้าหดหู่หนักต้องแก้ด้วยการเคลื่อนไหวในแบบที่จะเกิดความกระตือรือร้นต่างๆ เช่น เร่งความเพียรในการจงกรม หรือออกกำลังหนักๆให้ได้เหงื่อ ร่างกายจะกระชุ่มกระชวยขึ้น จนหลุดจากความหดหู่ได้ ถ้าฟุ้งซ่านจัดก็ต้องแก้ด้วยการสร้างปัจจัยของความสงบต่างๆ เช่น เข้าหาบรรยากาศวิเวก ลากลมหายใจยาวๆผ่อนลมหายใจช้าๆ และหยุดหายใจนานเท่าที่ร่างกายต้องการระงับลม เป็นต้น ห้า รู้ว่าจิตเป็นหรือไม่เป็นสมาธิ สมาธิคือความสงบนิ่งไม่ฟุ้งซ่าน และที่สำคัญคือ นิ่งอย่างตื่นรู้ ไม่ใช่นิ่งแบบหดหู่ซึมเศร้า กล่าวแบบรวบรัดคือ ถ้าจิตมีอาการรู้สิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยไม่กวัดแกว่งไม่แส่สายไปทางอื่นแม้เพียงชั่วขณะ ก็จัดเป็นสมาธิได้แล้ว ขอให้เข้าใจดีๆว่า สมาธิ ไม่ใช่การจงใจหยุดคิด ไม่ใช่การพยายามบังคับให้นิ่งทื่อ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ใช่การฝืนใจเพ่งเล็งสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือ เมื่อทำการงานใดๆด้วยความจดจ่อ ใจเราจะนิ่งและรับรู้สิ่งที่กำลังทำอย่างชัดเจน เหมือนหูตากว้างขวางกว่าปกติ นั่นแหละคือความตั้งมั่นเป็นสมาธิ ขณะยังคิดอ่านทำงานได้ ถ้าว่าสมาธิแบบโลกโลกเช่นนั้นแค่ช่วยให้เรารู้เรื่องนอกตัว แต่ไม่รู้เรื่องกายใจตัวเองเลย แม้กระทั่งจิตเป็นสมาธิอยู่ ก็ไม่รู้ว่าลักษณะของจิตเป็นอย่างไร ทราบแค่เราอยู่ในภาวะพร้อมจะทำงานเท่านั้น ขอให้สังเกตว่าขณะทำงานอย่างเป็นสมาธิใจเราจดจ่ออยู่กับงานก็จริง แต่เราไม่เพ่งเล็งจุดใดจุดหนึ่งคับแคบ นั่นเป็นทำนองเดียวกับเมื่อเจริญสติจนเกิดสมาธิ ใจเราจะตั้งรู้สบายสบายเปิดกว้างไม่เจาะจงจุดใดจุดหนึ่งคับแคบเช่นกัน การมีสติในข้อนี้เพียงแค่ให้จิตรู้ว่าตัวเองแน่นิ่งไม่แส่สายก็พอ อย่าให้กลายเป็นเพ่งบังคับจะประคองความนิ่งไว้นานๆ หลังจากเฝ้าสังเกตรู้ว่าขณะใดจิตเป็นสมาธิขณะใดจิตไม่เป็นสมาธิไปพักหนึ่ง นอกจากเห็นความไม่เที่ยงของสมาธิจิตแล้ว เราจะมีความฉลาดเกี่ยวกับจิตเพิ่มขึ้นด้วย อย่างเช่นจะสังเกตเห็นว่าสมาธิมีหลายแบบ แบบที่จิตแข็งกระด้างก็มีแบบนุ่มนวลสว่างไสวก็มี แบบรู้คับแคบก็มี แบบรู้กว้างขวางก็มี แบบรู้สึกว่าจิตมีสิ่งห่อหุ้มก็มี แบบรู้สึกว่าจิตไม่มีสิ่งห่อหุ้มก็มี นอกจากนั้นเราจะพบด้วยว่าความรู้สึกทางกายแตกต่างไปเรื่อยๆตามคุณภาพของจิต ถ้าจิตยังเล็กแข็งกระด้างไม่ตั้งมั่น กายก็ปรากฏเป็นของใหญ่มีความหยาบรู้ได้ยากเหมือนภาพล้มลุก แต่ถ้าจิตใหญ่ขึ้นตั้งมั่นเป็นปึกแผ่น นุ่มนวลอ่อนควรแก่การเจริญสติ กายก็ปรากฏเป็นของเล็ก ดูง่ายเหมือนภาพใสนิ่งที่เต็มไปด้วยรายละเอียด หก รู้ว่าจิตเป็นหรือไม่เป็นมหคตะ มหคตะคือความตั้งมั่นเป็นหนึ่งของจิต อย่างน้อยต้องมีปีติสุขเอิบอาบซาบซ่านเยือกเย็นวิเวกตั้งแต่หัวจดเท้า สว่างรุ่งเรืองออกมาจากภายใน รัศมีจิตแผ่จ้าออกไปทุกทิศทางเสมอกัน เป็นสภาวะจิตอีกแบบที่ต่างไปอย่างสิ้นเชิงจากจิตสามัญที่นึกนึกคิดคิดอยู่นี้ เมื่อจิตเป็นมหคตะคุณจะรู้สึกถึงความสามารถในการแผ่ผายจิตเป็นวงกว้าง ซึ่งขอบเขตมีได้เป็นต่างๆดังเช่นที่พระอนุรุทธะเคยให้สังเกตว่ารัศมีของจิตจะกว้างหรือแคบ ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถในการกำหนดใจแผ่ออกไปได้ เป็นอาณาบริเวณใกล้หรือไกลแค่ไหน อาจจะแค่ผนังห้อง อาจจะครอบบ้านอาจจะครอบเมือง เรื่อยไปจนครอบแผ่นดินแผ่นฟ้าและไม่มีกำหนดประมาณ คุณจะรู้ว่าจิตเป็นมหคตะเมื่อตั้งมั่นเป็นหนึ่ง และสามารถรู้ว่าความตั้งมั่นเป็นหนึ่งนั้นมีขอบเขตกว้างแค่ไหน กระทั่งเห็นชัดว่า ความเป็นมหคตะก็ไม่เที่ยง ตั้งมั่นแล้วกลับคลอนแคลนได้ หรือแม้ขณะตั้งมั่นอยู่ก็มีขอบเขตรัศมีต่างๆกันไป เจ็ด รู้ว่ามีจิตอื่นยิ่งกว่าหรือไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่า ความยิ่งหย่อนของจิตก็คือความต่างระหว่างจิตหยาบกับจิตประณีตนั่นเอง ระหว่างเส้นทางแห่งการเจริญสติย่อมมีจิตขึ้นและจิตตก เมื่อเคยจิตดีแล้วเปลี่ยนเป็นเสีย ก็รู้ได้ว่า ภาวะจิตปัจจุบันเป็นของด้อย ยังมีจิตที่เหนือกว่านี้ หรือถ้าเจริญสติจนชำนาญ รู้ลักษณะจิตตนได้ราวกับตาเห็นรูป ก็จะเริ่มมองจิตคนอื่นออก เห็นนิมิตลักษณะจิตของเขาเหมือนของเราเอง ตรงนั้นก็อาจเป็นโอกาสให้เทียบเคียงได้ ว่าจิตที่ประณีตหรือหยาบกว่าเราเป็นอย่างไร ในทางปฏิบัติแล้วนักเจริญสติย่อมรู้ว่าจิตตั้งมั่นเป็นอย่างไรจิตผ่องใสเป็นอย่างไร จิตเป็นอิสระจากอุปาทานหยาบๆเป็นอย่างไร จิตเป็นอิสระจากอุปาทานละเอียดละเอียดเป็นอย่างไร ทั้งนี้ไม่ใช่เพื่อให้ยึดมั่นว่าจิตดีๆว่าน่ามีน่าเอา แต่เพื่อให้เห็นความเสื่อมความเจริญ และตระหนักว่า เรายังมีกิจต้องทำยิ่งยิ่งขึ้นไปหรือไม่ ตลอดจนละความประมาทว่าได้ดีแล้วไม่ต้องเจริญสติอีกแล้วด้วย แปด รู้ว่าจิตหลุดพ้นหรือไม่หลุดพ้น ความหลุดพ้นในที่นี้หมายเอาการพ้นจากกิเลสพ้นจากอุปาทานพ้นจากความไม่รู้ หากตามรู้สภาพจิตมาครบทุกข้อข้างต้น ถึงจุดหนึ่ง เราอาจเห็นกายนี้ตั้งอยู่ในท่าหนึ่งเห็นจิตนี้ปรากฏอยู่ในสภาพหนึ่ง แล้วรู้แจ้งขึ้นมาว่า ความรู้สึกในตัวตนนี้มีเพราะจิตยังไม่หลุดพ้น ต่อเมื่อเจริญสติจนจิตถอยห่าง และกระทั่งถอนรากออกมาจากอาการยึดมั่นกายใจอย่างสิ้นเชิง นั่นเองจึงถึงความหลุดพ้นอย่างเด็ดขาด ปัจจุบันยังไปไม่ถึงก็เพราะกำลังยังไม่พอเท่านั้น ผู้มีจิตเห็นจิตเป็นผู้ใกล้ต่อการหลุดพ้น เพราะจิตเป็นที่ตั้งสำคัญที่สุดของความรู้สึกในตัวตน เมื่อรู้สภาพจิตต่างๆ จนเห็นความไม่เที่ยงของจิต ก็เหมือนไม่เหลือที่ตั้งให้อุปาทานลงหลักปักรากอีกต่อไป